ว้าววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเหล่าฮีโร่กันนะนี่มีอะไรบ้างเนี่ยเห็นป่ะ โอ้โหมีทั้งเดอะฮักแบ็กแมนเฮ้ยเฮ้ยมือใครมือใครเฮ้ยเฮ้ยมือใครเฮ้ย มือใครเนี่ย ดูสิโอ้โหมีเจ้าหุ่นยนต์มีเจ้าธานอสนี่ เรามาชมตัวแรกกันก่อนเลยนี่ธานอส เฮ้ยผีหลอกผีหลอกเฮ้ยมือใครเนี่ยเฮ้ยขโมยหุ่นยนต์ไปแล้วเอากลับมาที่เดิมแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยมือใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยมาตัวแรกเฮ้ยไปหุ่นยนต์แล้วล่ะ เฮ้ยดูโอ้โหไปแล้ว เจ้าหุ่นยนต์สีฟ้าไปหนึ่งตัวแล้วโอ้โหตัวต่อไปล่ะ เฮ้ยสีขาวไปหนึ่งตัวแล้วว้ายช่วยด้วย มือมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา อ้าวไปหมดแล้วเฮ้ย เอาเฮ้ย กระดาษด้วยเฮ้ย เอาโอ้โหทางนี้อุ้ยมือมีสองฝั่งอู้เดอะฮัก ไปแล้ว อ้าวโหทีนี้ของเล่นเราไปหมดเลยอ้าว เฮ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียงหัวเราะด้วยเสียงใครอะ เฮ้ยดู เฮ้ยเอาอุ้ยแบ็คแมนก็ไปแล้ว เฮ้ยเรายังเหลือเจ้าธานอสอีกตัวหนึ่งยังดีโชคดีมาก เจ้าธานอสเอามือมาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมือมาอีกแล้ว มีเสียงมาจากไหนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไปแล้วหมดแล้วของเล่นเดี๋ยวเราจะรับ นับ1 ถึง 10นะเออมังกรก็ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะนับ1 ถึง 10นะ จะมีมือปีศาจมาวางไว้ที่เดิมหรือเปล่าเดี๋ยวรับนับหนึ่งนะหนึ่ง วางบนโต๊ะที่เดิมหรือเปล่าสอง ยังไม่มานะยังไม่มานะ สาม สามสามแล้วสามแล้วสี่ ห้าเฮ้ยของเล่นเคาะสิ มาของเล่นกลับมาที่เดิมได้แล้วมาได้แล้ว มาหรือยังตัวแรกมาหรือยังชิงนี่มือปีศาจเอามาคืนตัวแรกแล้ว ตัวที่สองล่ะ มาหรือยังมาหรือยังมาหรือยังมาแล้วตัวแรกเรียงไว้โอ้โห นี่แบ็คแมนกลับมาแล้วโอ้โห ดูสิแบ็คแมนกลับมาแล้วนี่มาสองแล้ว มาตัวไหนอีกมาตัวไหนอีกมาตัวไหนอีก เฮ้ยมังกรมาแล้วด้วยโอ้โห มังกรก็เราก็มาแล้วตอนนี้ของเล่นเราเริ่มกลับมา มาเรียกใหม่เพราะออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วเฮ้ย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  มีหางมีหางเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีมือปีศาจอยู่ข้างล่างมาตัวต่อไปมายัง
อยากรู้ใช่ไหม ว่าคือใคร
ยังไม่อยากรู้หรอกของใครเอาของเล่นไม่หมดก่อนได้มาแล้วนี่เฮ้ยสไปเดอร์แมนอ๋อช่วยด้วยช่วยสไปเดอร์แมนด้วยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยหมดพลัง เรียกใหม่มาเด้งมาเด้งมาเด้งมาชูเอา โอ้โหไม่ได้เลยอะดูดิ เอา โอ้โหเจ้าสไปเดอร์แมนอยากไปหาเพื่อนแล้วโอ้ไม่เอาแล้วไปดีกว่า จะเอามาแล้ว เจ้าผีน้อยใจดีมาแล้วมาแล้ว ตัวไหนต่อไปนะตัวไหนต่อไป โอ้โหมาทางนี้สิมาทางนี้แล้วก็ ก็เปิดประตูก็ เปิดประตูก็เอาโอ้โหมีเจ้ากบด้วย เฮ้ยมีเจ้ากบมาแล้วเห็นไหม โอ้โหมาเยอะกว่าเดิมอ่ะดูดิ เฮ้ยมือปีศาจเอามาของให้หมดเลยอ่ะ โอ้โห หมดแล้วมีเจ้าโดนัทมีเจ้าหุ่นยนต์โอ้โหตอนนี้ของเล่นเรามาพร้อมแล้วเอ้าอยู่นี่โอ้โหปีศาจอยู่นี่ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย